เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเกลือไปเลยจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำแตงดองกันเจ้า ก็มีอันนี้แตงนะคะ แม่ไปซื้อมาเมื่อเช้านะทุกคน แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ปลูกเองนะคะ ในขั้นตอนการทำแตงดองก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีน้ำเกลือนะคะ แล้วก็นี่คือโหลที่ล้างไว้เรียบร้อยนะคะ ก็มีแตงจ้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบเบอร์รี่นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนะคะ แล้วก็นี่ดอกผักชีลาวนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้รากอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้จ้ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำการดองกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็เอาใบเบอร์รี่นะคะ รองก้นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยแตงกวาจ้า หลังจากนั้นเราก็แตงกวาเรียงไปเลยค่ะ เราก็เรียงไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเรียงเสร็จนะ เราได้ประมาณ 6 นะคะ 7 โหลนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการใส่หอมกระเทียมแล้วก็รากนี่เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่กันจ้า หอมนะคะ หัวมันใหญ่เราก็ทำการผ่านะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เลยจ้า รากไม้นะคะ กระเทียมแล้วก็หอมนะคะ เราก็ใส่แบบนี้ไปทุกโหลเลยนะคะ นี่นะคะ กระเทียมนะคะ หอมรากไม้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเกลือไปเลยจ้า เราก็ใส่น้ำเกลือจนเต็มนี้เลยนะคะ ที่เราเติมน้ำเต็มทุกโหลแล้วนะคะ เราก็จะปิดท้ายด้วยใบของเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยก้านผักชีลาวนะคะ เราก็จะเอาผักชีลาวกลัดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อกดไม่ให้แตงของเรามันลอยขึ้นมานะคะทุกคน หลังจากที่เราใส่ก้านผักชีนะคะ กลัดไว้แบบนี้ทุกโหลแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาได้เลยจ้านะคะ อันนี้จ้าแตงดองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ